สวัสดีครับกราฟเมจิกครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกลทดสอบสายตานะครับให้ดูว่าตัวไหนยาวกว่ากันครับ ระหว่างแมวสีเขียวกับแมวสีฟ้าครับ โอเคครับ แน่นอนว่าคุณต้องตอบว่าตัวนี้แน่ๆเพราะเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ายาวกว่าจริงๆนะครับ มันเป็นกระดาษธรรมดาครับไม่ใช่อุปกรณ์นะครับ ดูครับผมจะหดตัวนี้ลง ยืดหดลงแล้ว แล้วผมจะยืดไอ้ตัวนี้ครับ ยืด เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยาวกว่า นี่ด้านนี้ดูเลย ถ้ายังไม่เชื่อนะครับ มีไม้บรรทัดครับ นี่เรามาวัดกันเลย เริ่มจากตัวที่ผมหดครับ ดูได้ว่ามันตัวเล็กจริงๆ เห็นไหมครับ งั้นเรามาดูตัวที่ผมยืดครับ นี่ ยาวกว่า นะครับ